ไม่เป็นไรได้หมดแล้วไม่ว่าจะนันยงนันยางกูตัดได้หมดแต่ตัดความรักของเราคงไม่ได้นี่มีดธรรมดาเห็นไหมโอ้โหเป็นไงก็แค่เหล็กล้วนๆแต่มีดของเราครับจับมาแบบนี้ครับผมฝากไปครับหมูล้วนถ้วยคนละมุกแม่คมจริงๆครับผมอ่ะลองตัดดูหนูเป็นไงโอ้เป็นไงคมกริบนะนี่กระดาษทิชชู่อ่ะหนูมันจะเช็ดตูดโชว์นะพี่มาหั่นอ่ะนี่เป็นไงหนูโอ้โหเป็นไงคมคมถ้ามีดธรรมดานะจ้าลองหั่นเนี่ยอ่ะผ้าเนี่ยอ่ะลองหั่นดูจ้าเป็นไงโอ้โหหนูใช้ลงแรงหน่อยสิลูก เป็นไงหนูจ๋าไม่เข้าเลยใช่ไหมจ้าลองใช้มีดร้านเราโอ้โหเข้าง่ายๆเหมือนเราเลยจ้าเข้ากันดีเหลือเกินหนูอย่ามองพี่มากเดี๋ยวพี่จะใจหวั่นไหวมีดร้านเราใช้เหล็กจากดาวนาเมกใช้หินฝนจากดาวอังคารทานอใส่ถุงมือลงมาดีดมีดเราดังเป้งเป้งเป้ง
ไม่เป็นไรเลย
มีดงอตั้งแต่เป้งแรก
เฉียบ
หนูช่วยหลบไปหน่อยจะลูกนี่ฟันป๊าบ ฟันป๊าบฟันกับเหล็กทั้งดุนแต่ถ้าผัวหนูดื้อฟันดุนมันเลยใจหนูไอ้โซ่มึงโดนกูนี่โหประแจแค่นี้จะมาสู้มีดกูโหกระจอก
โอ้ยหลบไปควายกูเห็นมานาน
กระดูกเนี่ยนานแล้วกูขอลองเองบ้างนี่ เฮ้ยนี่โอ้โหบินหมดเลยกระจอกชิบหายโอ้ยควายเซ็ตเนี่ยเขามีตั้งหลายแบบนี่ไว้หั่นของต้องมีดเล่มนี้นี่ไว้ฟันกระดูกอะลองนี่ เชิบนี่ เชิบนี่มึงออกแรงบ้างไหมเนี่ยไอ้โง่เอ้ยมึงหั่นเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวกูทำให้ดูเนี่ยมึงดูนะจับแล้วง้างนี่ทุ่มแรงให้ไปอย่างนี้นะไม่ใช่ไปใส่แต่กำลังมั่วๆมึงหัดเรียนรู้ใช้สมองซะบ้างมึงดูมึงดูโอ้ยควายโง่ขนาดนี้ไปเป็นนายกเถอะไอ้โง่
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง มันมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำ